สาวผู้ดีสวยๆเดินทางสวยๆหน่อยใครอยากได้ท่อแต่งมีนะครับมีคอเลยนะครับตอนนี้
ท่อเดิมไหมท่อเดิมไหมนี่ อ่ามันก็จะเป็นแบบเสียงสองสูบอะ คันนี้ล่ะโอ้
คันนี้เสียงเหมือนกัน
ผมว่าเหมือนเลย
เหมือนกัน
ไม่ได้ต่างอะ
เหมือนกันเอาเพื่อนๆสองสี่คันนี้นะครับถึกทนกับถึกทนด้วยแต่ว่าทนผมว่าเบเนลลี่ทนสุดละถึกมากประมาณนี้ใครสนใจคันไหนนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทางขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์นะครับหรือโทรเบอร์ตรงได้หาพี่นัทได้เลยนะครับผม
ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง สอง หก สาม เจ็ด หกประมาณนี้
เออ
ดีกว่าอ่า
นะครับผมติดต่อได้ช่องทางนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีเซลล์หลายคนนะครับก็จะเป็นเลขบัญชีขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์เท่านั้นนะครับผมก็ซื้อกับเซลล์คนไหนก็ได้นะครับซื้อกับผมก็ได้ซื้อกับน้องเฮงซื้อกับทุกคนลุงปอนได้หมดเลยนะครับผม
ยาวไปแล้ว ซื้อได้หมดเลย ขออย่างเดียวโอนบัญชีร้าน
ก็ ใช่ขอเป็นบัญชีร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์เท่านั้นครับผมแล้วก็เราดันจบนะครับสี่คันตรงนี้นะครับเงินเดือน หมื่นสี่พัน ขั้นต่ำมีประวัติผ่อนรถเล็กงอไซอะไรคุยกันได้นะครับผมจบได้เลยณที่แห่งนี้
คันนี้ไม่ต้องถึงหมื่นสี่เลยหมื่นสองก็จบ
คันนี้ คันนี้เงินเดือนหมื่นสองก็ออกได้แล้วสองคันนี้แต่เงินดาวเยอะหน่อยนี่ความแข็งแรงดู
อืมอืมอ่า
สุดยอด
อ่าอ่าอ่า
ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมราตรีสวัสดิ์เอ้ยมันมีชาร์จที่ชาร์จแบตด้วยเว้ยสวยๆเลยครับพร้อมเดินทางทั้งสี่คันนะครับใครสนใจนะครับมาดูรถจริงได้ที่ขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
อ่า อ่า มี อ่า